สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับพบกับผมนายเจสันเคิร์ฟนะ อีกไม่นานเกินรอแล้วนะครับที่ตัวของเจเล็ก Arlecchino เนี่ยนะครับก็จะมาให้เราได้เล่นกันแล้วเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครแรก ๆ เลยนะครับที่เอา mechanic เรื่องของบ่วงพันธชีวันเอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการต่อสู้ ยังไม่มีตัวละครไหนในเกมเลยเนาะตั้งแต่อดีตจนถึงณปัจจุบันนี้ที่เอา mechanic นี้เอามาใช้งานเหมือนกับตัวของเจเล็กนะครับซึ่งถ้าเราอิงตามข้อมูลของ LINE Official เนี่ยนะครับตัวของเจเล็กเนี่ยก็จะมาคู่กับตัวของลินนี่ใช่ไหมครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละคร carry ตัวหนึ่งที่มีความสามารถในการทำ damage ที่สูงมากๆแล้วก็ในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวของเพจ Official เองก็มีการประกาศตัวละครสี่ดาวหน้าตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกเหมือนกัน ก็จะประกอบไปด้วยตัวของเสียงหลิงเฟมิเนตแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของลินเนตนั่นเองแล้วก็เหมือนเช่นเคยแล้วนะครับว่าพอเราทราบรายนามตู้กาชาประจำ patch นี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันในเชิงของ meta อีกเช่นเดียวกันนะครับว่าทั้งในส่วนของตู้ตัวละครนะครับแล้วก็ตู้อาวุธในรอบนี้เนี่ยมีความน่าสนใจในเชิงของ meta มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็คุ้มค่าที่จะเอา Primogem ของเราเนี่ยไปจ่ายทิ้งหรือเปล่า ซึ่งถ้าเพื่อนพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่ามารอช้ากันเลยดีกว่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องบอจอไว้แล้วเดี๋ยวไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย KOPay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ราย เติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง KOPay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย และก็สำหรับเดือนนี้ฉลองแฟนเพจครบ 100,000 ไลค์ทาง KOPay เขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันรับของรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาท ใครสนใจแวะไปที่แฟนเพจของทางร้านได้เลย อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาดต้อง KOPay ทีเดียวเลยนะ มาเริ่มต้นกันที่ตัวละคร 5 ดาวกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวละคร 5 ดาวในรอบนี้ผมมีคลิป 4.6 นี้สุ่มใครดีให้ทุกคนได้ไปดูกันนะครับภายในนั้นเนี่ยมีการวิเคราะห์ตัวละครทุกตัวเลยเนาะที่มาใน patch 4.6 นี้นะครับแบบละเอียดจัดเต็มมากๆ แล้วก็มีข้อมูลในเชิงตัวเลขให้ทุกคนได้ดูกันด้วย เพราะฉะนั้นใครอยากได้ข้อมูลแบบว่าลึกๆนะครับก็แวะไปดูในคลิปนั้นกันได้ ส่วนใครที่ยังไม่หนำใจนะครับก็สามารถไปตามดูในส่วนของไลฟ์วิเคราะห์ตัวละคร Arlecchino ได้อีกเหมือนกันนะครับดังนั้นก็พูดคุยทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปั้นตัวละครคิดต่างๆของตัวละครว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้างเนี่ยก็พูดไว้ตรงนั้นเนี่ยครบถ้วนหมดแล้ว ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ในส่วนนั้นไว้ให้ที่ description ใต้คลิปแล้วกันนะครับส่วนในคลิปนี้เรามาสรุปสั้นๆกันสำหรับตัวของเจเล็กนั้นต้องบอกว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างจัดจ้านมากๆนะครับโดยภาพรวมแล้วคำนวณ damage ออกมาแล้วเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถใช้งานผ่าน Abyss ได้แบบสบายๆเลย แล้วก็ด้วย combo การเล่นของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายด้วยนะครับกด skill E ทิ้ง mark ไว้ที่ monster เนาะแล้วก็ปล่อยให้ mark เนี่ยเติบโตไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่ mark เติบโตเต็มที่ใช่ไหมครับคุณกดชาร์จโจมตี1ที การโจมตีปกติของเจเล็กเนี่ยก็จะกลายเป็นธาตุไฟ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีปกติแบบรัวๆได้เลย ก็ง่ายๆแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าก็มีข้อควรระวังสำหรับการเล่นตัวละครนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเป็นข้อดีหรือว่าเป็นข้อเสียก็ได้ อันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วกันเนาะ ก็คือตัวละครตัวนี้นะครับจะไม่ได้สามารถ heal ได้นะครับผ่านการใช้งาน skill ของคนอื่นนะครับ ตัวเจเล็กเองจะสามารถ heal ได้แค่การใช้งานในส่วนของ skill ultimate ของตัวเองเท่านั้นซึ่งตรงนี้นะครับก็ทำให้เรื่องของความปลอดภัยในการเล่นตัวละครนี้ลดลงพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมไปว่าการสร้างความปลอดภัยให้ตัวละครของเราเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของการ heal แค่อย่างเดียวจริงไหม มันมีทั้งในเรื่องของการ dash หลบเรื่องของการใส่โล่ให้กับตัวละครด้วยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีตัวละครพวกนี้อยู่ยังไงซะก็ไม่ได้มีปัญหาในณตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าที่เป็นปัญหามากๆเลยแล้วก็แก้ไขได้ค่อนข้างยากเนาะก็คือเรื่องของการที่ว่าเราพาเจเล็กไปเจอกับ monster ที่มี mechanic เรื่องของการต่อต้านเรื่องของโล่ขึ้นมา ผมยกตัวอย่างเช่นการเอาเจเล็กไปเจอกับ monster ประเภท Rifthound หรือว่าหมาป่าไฟฟ้าเป็นต้นนะครับหมาป่าพวกนี้มันสามารถกัดทะลุโล่ของเราได้นะครับทำให้เลือดของเจเล็กเนี่ยสามารถลดได้ตลอดเวลาในจังหวะแบบนี้แหละนะครับการ heal ของเจเล็กผ่านแค่ในส่วนของ skill ultimate เนี่ยจะไม่ได้เพียงพอใช้หรือว่า monster บางตัวเนาะยกตัวอย่างเช่นตัวของ Serpent Knight ใช่ไหมครับ monster พวกนี้เวลาที่เราใส่โล่คุ้มกะลาหัวของเราไว้อยู่เนี่ยถ้ามันโจมตีใส่โล่ของเราปุ๊บมันจะได้รับ buff ใช่ไหมครับก็จะเป็นทั้งในเรื่องของเกราะธาตุไฟหรือว่าบางตัวละครก็จะติด berserk ทำ damage ใส่เราแรงมากๆซึ่งตรงนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับก็ทำให้เวลาที่เราเอาเจเล็กไปเจอกับ monster พวกนี้อาจจะมีความลำบากอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Lyney นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวละครนี้เป็นคล้ายๆกับตัวของเจเล็กเลยก็คือมีความสามารถในการทำ damage ที่สูงมากๆนะครับเรียกได้ว่าในสถานการณ์ที่ถูกที่ควรเนี่ยตัวของ Lyney สามารถทำ damage ได้เบอร์นิวเลตเลยทีเดียวเนาะใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ไปดูคลิป 4.6 นี้สุ่มใครดีเอาละกันนะครับแต่ว่าตัวละครนี้เนี่ยก็มีปัญหาอีกเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเป็นคนละเอสเปกกับตัวของเจเล็กเมื่อกี้ใช่ไหมเจเล็กมันจะเป็นเรื่องของการที่ว่าเขา heal ไม่ได้แต่ว่าตัวของ Lyney เองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความที่ว่าเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างบอบบางมากๆ Lyney นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่มีค่า base defense ที่ต่ำมากๆนะครับณปัจจุบันเรียกได้ว่าต่ำที่สุดเป็นอันดับที่2รองจากตัวของหมอไปเลยแล้วก็ด้วยความที่เป็นตัวละคร Attack Scaler ใช่ไหมครับ HP เปอร์เซ็นต์ของเขาก็ไม่ได้บิวอะไรมากมายใช่ไหมแล้วก็ mechanic ของเขาเล่นกับเรื่องของการชาร์จโจมตีด้วยซึ่งการชาร์จโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการลดเลือดของ Lyney ไปด้วยในระยะเวลาเดียวกันนะครับนั่นหมายความว่าตัวละครนี้จะค่อนข้างเลือดน้อยแล้วก็มี base defense ที่ค่อนข้างต่ำก็เลยทำให้ตัวละครนี้ค่อนข้างจะถูก one shot ได้ค่อนข้างง่ายการหาตัวละครสร้างความปลอดภัยให้ตัวละครนี้เนี่ยก็เลยจำเป็นมากๆนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับด้วยความที่เป็นตัวละครที่มี mechanic เล่นกับเรื่องของการชาร์จโจมตีต้องมานั่งกดคลิกซ้ายค้างแล้วก็เล็งไปหาตัวของ monster ใช่ไหมก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ย prone ที่จะโดน damage ยิ่งขึ้นไปอีกก็ทำให้เป็นหนึ่งในตัวละครนะครับที่ว่าถ้าคุณจัดทีมได้ไม่ดีพอก็จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เล่นได้ลำบากมากๆยิ่งสำหรับใครก็ตามนะครับที่พาเบนเน็ตไปเล่นในทีมอื่นไม่ได้มีเบนเน็ตมาให้ตัวของ Lyney ได้ใช้งานเนี่ยนะครับยิ่งไม่ค่อยน่าเปิดสักเท่าไหร่เลยเนาะเพราะว่าเบนเน็ตเนี่ยเป็นตัวละครที่สร้างความปลอดภัยกับตัวของ Lyney แล้วก็ buff Lyney อย่างมหาศาลอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่เงื่อนไขในการเล่นค่อนข้างเยอะอยู่เพียงแต่ว่าในแง่ของ damage เนี่ยก็สุดจัดมากๆอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องลองดูกันไปเนาะว่าทุกคนชอบ playstyle ในลักษณะแบบไหนชอบแบบเจเล็กหรือว่าชอบแบบ Lyney ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับอ๋อแล้วก็ลืมพูดไปว่า Lyney เป็นตัวละครที่เล่นกับเรื่องของการชาร์จโจมตีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องของผู้เล่นมือถือนะครับที่บอกว่าจอเล็กๆนะครับอาจจะชาร์จยิงได้ลำบากอะไรแบบนี้ก็ต้องคิดในจุดนี้ไว้ด้วยละกันนะครับ อ่ะทีนี้นะครับมาดูฝั่งตัวละครสีดาวกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตัวละครสีดาวในรอบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตู้ตัวละครที่ค่อนข้างจัดมาได้ดีนะ ก็คือโดยรวมแล้วไม่ได้แย่จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไปนะครับมาเริ่มต้นกันที่ตัวละครแรกกันก่อนก็คือตัวของเซงหลิงนะครับสำหรับเซงหลิงเองทุกคนคงรู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นตัวละครที่เก่งแค่ไหนใช่ไหมครับทั้งในแง่ของ damage ส่วนตัวเวลาที่คุณเอาไปเล่นในทีมชาติ national team แบบนี้ก็สามารถทำได้ดี หรือว่าคุณจะเอามา support ในทีม mono Pyro ใช่ไหมครับเล่นคู่กับตัวของลินนี่อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละคร support ธาตุไฟที่สามารถทำ damage ได้สูงอีกเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าทุกคนจะเอาไปเล่นไป support ปฏิกิริยาธาตุในทีมของพี่นิวก็ได้นะครับให้เสงหลิงเป็นคนแปะไฟ แล้วก็เอาพี่นิวเนี่ยชาร์จโจมตีเพื่อทำ wave เป็นบางฮิตก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่มีความหลากหลายในการเล่น แล้วก็มีความเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าเซียงหลิงเนี่ยเป็นตัวละครที่เราได้รับแจกมาจากการเล่น Abyss ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าเวลาที่ตัวละครนี้มาลงในตู้กาชาแต่ละรอบใช่ไหมครับ value ของเขามันจะไปอยู่ที่ในส่วนของกลุ่มดาวแทนใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยเราก็ไปดูในส่วนของกลุ่มดาวของตัวละครนี้กันสักนิดหนึ่งละกันนะครับว่ามีอันไหนที่สำคัญบ้าง ที่สำคัญมากๆเลยสำหรับตัวของเซียงหลิงเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 กลุ่มดาวด้วยกันทุกคนก็จะมีในส่วนของ C3 นะครับ C นี้ช่วยเพิ่มในเรื่องของ level skill ultimate เนาะสำหรับตัวละครอื่นโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับการเพิ่ม level ของ skill ultimate อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมาก เพราะว่าโดยภาพรวมและ damage ของตัวละครมันก็มาจากหลายๆส่วนใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าตัวอย่างเสียงหลิงเนี่ยนะครับ damage หลักของเขามาจาก skill ultimate เกือบ 90%เลยทีเดียว การเพิ่มเลเวลตรงนี้เนี่ยก็เลยค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็อีก C หนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็จะเป็นในส่วนของ C4 นะครับแล้วก็เป็นจุดสุดท้ายของตัวละครนี้แหละก็คือการเพิ่มระยะเวลาของ skill ultimate ให้นานขึ้นกว่า 40%ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะเพิ่ม DPS ของตัวละครได้ราวๆประมาณ 20-30%นะครับก็ถือว่าเป็น power spike ของตัวละครนี้อีกเช่นเดียวกันเนาะเพราะงั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่ตอนนี้กลุ่มดาวของเซงหลิงยังไม่ครบ C4 นะครับก็เป็นโอกาสอันดีที่จะเปิดเก็บกลุ่มดาวของตัวละครนี้กันนะอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของเฟรมิเนตนะครับต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้ค่อนข้างหาที่เล่นในเชิงของ meta ได้ค่อนข้างยากเนาะก็เป็นตัวละคร carry กายภาพนะครับซึ่งณปัจจุบัน damage กายภาพในเกมนี้ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้ใน end game ได้ยากลำบากอยู่เหมือนกันนะครับอะไรหลายๆคนคงรู้แล้วแหละนะครับว่ายูล่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สามารถเล่นใน Abyss ในปัจจุบันได้ค่อนข้างยากใช่ไหมครับซึ่งเฟมิเนตเนี่ยเป็นเวอร์ชัน downgrade ของยูล่าลงมาอีกเพราะฉะนั้นหมายความว่าเฟมิเนตเนี่ยยิ่งเล่นยากเข้าไปใหญ่เลยเนาะเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วตัวละครนี้ก็เลยไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้นนะครับแล้วก็คนที่อยากจะหยิบมาเล่นจริงๆก็ต้องเป็นคนที่อวยน้องจริงๆนั่นแหละเนาะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มดาวของตัวละครนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยดีอีกเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าไม่ได้มี power spike อะไรสักเท่าไหร่นะครับทุกกลุ่มดาวเนี่ยเพิ่ม damage ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยถ้าตีคร่าวๆเนี่ยก็ตกราวๆประมาณ 7%ต่อ 1 กลุ่มดาวนะครับ เพราะงั้นก็สำหรับใครก็ตามที่จะ main เฟมิเนตเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้ละกันเพียงแต่ว่าพยายามอย่าเอาไปเล่นในคอนเทนต์ที่ยากจนเกินไปนะครับ แล้วก็กลุ่มดาวของตัวละครก็ค่อยๆปลดไปเนาะไม่ได้มี C ไหนที่ต้องเล็งเป็นสำคัญนะครับส่วนใครที่ไม่ได้จะ main น้องอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจเนาะยังไงซะส่วนใหญ่แล้วมักจะนอนคลังซะมากกว่านะครับอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของลินเน็ตนะครับก็ตัวละครนี้ต้องบอกว่าถามว่าใน value ในเชิง meta มีมากไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวละคร support ธาตุลมค่อนข้างจะเก่งเยอะมากๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของตัวละคร 5 ดาวใช่ไหมครับ ในส่วนของคาซึฮะเวนตี้อะไรแบบนี้ power level ก็เรียกได้ว่าสูงมากๆ หรือในฝั่งของตัวละครสีดาวเองก็มีทั้งในส่วนของซูโครสมีทั้งเฮโซอะไรแบบนี้ซึ่งโดยภาพรวมแล้วสามารถทำผลงานได้ดีกว่าตัวของลินเน็ตมากๆเพียงแต่ว่าลินเน็ตเนี่ยมีข้อดีข้อดีหนึ่งเนาะที่แบบว่าอาจจะดีกว่าตัวละครอื่นนิดหน่อยนะครับก็คือในส่วนของ skill ธาตุของเขานะครับ skill ธาตุของลินเน็ตเนี่ยมีความสามารถในการแปะพลังงานสสารใส่ตัวของ monster เนาะเพราะงั้นเวลาที่ทุกคนไปเจอกับ monster ประเภทฟอนเทนอะไรแบบนี้ก็สามารถใช้พลังงานสสารเพื่อต่อต้าน mechanic ตรงนั้นได้ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือ skill ธาตุของเขาเนี่ยมีความสามารถในการ heal ด้วยอีกนิดหน่อยนะครับมันก็ทำให้ตัวของลินเน็ตนั้นพอที่จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ยืนสนามเพื่อรับ damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ในบางกรณีเพราะฉะนั้นในบางสถานการณ์นะครับที่เราต้องการตัวละครธาตุลมมายืนสนามใช่ไหมครับแล้วก็ต้องการความอึดนิดหน่อยอะไรแบบนี้ในการ tank กับตัวของ monster ที่มี damage สูงๆทุกคนสามารถใช้ลินเน็ตมาเป็นตัวละคร sustain ตรงนั้นได้นะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์นั้นเนี่ยค่อนข้างเกิดได้ยากเนาะแล้วก็การใช้งานตัวละครอื่นๆมักจะเหมาะสมมากกว่าเท่านั้นเองนะครับแต่ว่านั่นแหละโดยภาพรวมแล้วก็เป็นตัวละคร support ธาตุลมที่สามารถถือเซตสีลมได้ยังไงมันก็สามารถเล่นได้อยู่แล้วใครที่ออยน้องก็สามารถเปิดมาใช้งานได้เนาะแต่ว่ามีหนึ่งเรื่องที่ควรรู้นะครับก็คือในส่วนของกลุ่มดาวของตัวละครเพราะว่าเอาจริงๆแล้วตัวละครนี้ค่อนข้างพึ่งกลุ่มดาวในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ damage ส่วนตัวของตัวละครนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างต่ำเนาะแล้วก็การโจมตีปกติของเขาเนี่ยเป็นกายภาพนะครับนั่นหมายความว่าโอเคแหละหน้าที่ของเขาเกิดมา on field จริงแต่ว่าเขาไม่มีความสามารถในการ on field เลยเนาะถ้าเขาจะมีความสามารถในการ on field จริงๆเนี่ยเขาต้องการ C6 นะครับที่ทำให้ในส่วนของ skill ธาตุของเขาเวลาที่กดออกไปแล้วเนี่ยจะทำให้การโจมตีปกติของเขากลายไปเป็นธาตุลมเขาก็จะมีความสามารถในการ on field มากขึ้นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นตัวละครนี้ส่วนตัวพอจอมองว่าถามว่าที่เล่นพอมีไหมก็พอมีอยู่บ้างเพียงแต่ว่ากว่าจะเล่นได้เนี่ยก็ต้องการกลุ่มดาวที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ค่อนข้างจำกัดสถานการณ์มากๆเลยดังนั้นก็อาจจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ไม่ได้คุ้มค่าอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมสำหรับตู้กาชาในรอบนี้นะครับพอจอมองว่าเป็นตู้กาชาตู้หนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับตัวละคร5ดาวเก่งทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของเจเล็กเองหรือว่าจะเป็นทั้งตัวของลินนี่เองส่วนตัวละครสีดาวนะครับก็มีตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเก็บกลุ่มดาวมากๆเลยก็คือตัวของเซงหลิงใช่ไหมครับแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครก็คือตัวของลินเน็ตซึ่งเก่งที่ C6 ใช่ไหมครับก็หมายความว่าการที่เราได้กลุ่มดาวมาสะสมเรื่อยๆก็ทำให้ตัวละครนี้มี potential ในการที่ว่าเราจะสามารถหยิบมาใช้งานได้มากขึ้นนั่นเองเนาะเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นตู้กาชาตู้หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยต่อมานะครับมาดูส่วนของตู้โอ๊ตกันบ้างเริ่มจากตัวของหอกเจเล็กกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับตัวของคิมสันมูนนะครับมีการแจก base ATK tier สูงนะครับแล้วก็ออฟลองแจกเป็นค่าอัตรา cri นะครับแล้วก็เวลาที่เราทำการชาร์จโจมตีถูกศัตรูนะครับก็จะมีการมอบบ่วงพันธชีวันให้กับเรา 25% ใช่ไหมครับแล้วก็ระหว่างที่เรามีบ่วงพันธชีวันตรงนี้อยู่เนี่ยเราก็จะมี damage bonus เพิ่มเติมใช่ไหมแล้วก็จะยิ่งได้เพิ่มเติมยิ่งขึ้นไปอีกถ้าเรามีบ่วงพันธชีวันอยู่ตรงนี้เนี่ยมากกว่า 30% เป็นต้นไปนะครับก็สามารถสร้างความเสียหายได้เพิ่มเติมอีก 24% ต้องบอกว่าณปัจจุบันโดยภาพรวมหอกนี้สามารถใช้งานได้แค่คนเดียวนะครับก็คือตัวของเจเล็กเท่านั้นนะครับโอเคแหละเราอาจจะพอ abuse หรือว่าใช้งานกับตัวละครอื่นได้บ้างผ่านการที่ว่าโอเคคุณก็ทำการชาร์จโจมตี1ทีเพื่อสร้างบ่วงพันธชีวันขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ตัวหอกของเราเนี่ยก็สามารถสร้างความเสียหายได้เพิ่มเติม 12% แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมเนาะว่าตัวของบ่วงพันธชีวันนั้นเวลาที่เราเอาตัวฮิวเข้าไปในทีมของเราเนี่ยบ่วงพันธชีวันตรงนั้นเนี่ยจะถูกล้างออกนะครับแล้วก็ทำให้ผลของ perk อาวุธตรงนี้หมดไป นั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากจะใช้งาน perk อาวุธตรงนี้ให้ได้ครบถ้วนจริงๆ คุณต้องไม่ใส่ตัว heal เข้ามาในทีมเนาะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นตัวของเจเล็กใช่ไหมครับ ตัวของ Arlecchino เองเนี่ยเขามี passive อยู่แล้วที่ว่าการ heal อื่นๆเนี่ยจะไม่ได้สามารถเข้ามา heal ตัวเขาได้ เขาจะ heal ได้แค่การกด skill ultimate เท่านั้น เพราะงั้นตรงนี้ก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ดังนั้นณปัจจุบันก็เลยมีแค่คนเดียวที่สามารถใช้งานแล้วดีจริงๆ ก็คือตัวของเจเล็กเท่านั้นเนาะแล้วก็มาดูในส่วนของคำถามยอดฮิตกันนะครับ ระหว่างการเปิด C ตัวละครกับการเปิดในส่วนของอาวุธเนี่ย โดยภาพรวมแล้วอะไรดีกว่ากันใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ C1 กับตัวของ R1 อยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเราเทียบกันที่หอกสายฟรีอย่างตัวของ White Tassel เนี่ย ตัวของ C1 และ R1 เนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage ให้กับตัวละครของเราได้ราวๆประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับ ต่างกันไม่มากต่างกันแค่ระดับประมาณ 2-3%เท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีอาวุธ 5 ดาวอยู่ใน ID ใช่ไหมครับ เริ่มต้นจากการที่ว่าอ่ะตัวของ Arlecchino ของผมเนี่ยใส่เป็นตัวของ White Tassel อยู่ ไม่ว่าคุณจะเปิดตัวของกลุ่มดาว หรือว่าคุณจะเปิดตัวของอาวุธเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้ทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยส่วนตัวผมจะแนะนำว่าการเปิดตัวของอาวุธจะค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่านะครับ เพราะว่าคุณจะได้ทั้งในเรื่องของดีไซน์ที่สวยกว่าใช่ไหมแล้วก็คุณจะสามารถเก็บอาวุธนี้ไปใช้งานกับตัวละครอื่นๆในอนาคตได้ด้วยอ่ะแต่ว่าในทางกลับกันนะครับ ถ้าคุณมีอาวุธ 5 ดาวอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 3 อาวุธนี้นะครับ ก็คือในส่วนของหอกเจด Staff of Scarlet Sand หรือว่าหอกของไซโนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือหอกโฮมาต้องบอกว่าหอกของ Arlecchino นะครับมี damage ที่ห่างจากหอก 3 อันนี้ไม่ได้ค่อยมากนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะใช้หอกพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย การเปิด C ตัวละครจะให้ผลที่ดีกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับมาลองดูอีกอาวุธชิ้นหนึ่งกันก็คือในส่วนของThe First Gaze Magic นะครับก็อาวุธชิ้นนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วค่อนข้างจะเป็นธนูที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าก็โอเค base ATK ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับ แล้วก็มีการแจกออฟลองเป็นค่าความแรง cri ให้กับเราด้วย เพราะงั้นนะครับก็โดยภาพรวมแล้วทุกคนก็สามารถเอาไปใช้งานได้กับตัวละคร Scaling ATK โดยทั่วๆไปเลยเนาะไม่ว่าคุณจะใช้เป็นตัวของการยูพี่ติ๊กชาย หรือว่าจะเป็นตัวของฟิชอะไรแบบนี้ทุกคนก็สามารถหยิบไปใช้งานได้ทั้งหมด ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนึกภาพว่ามันคือ Skyward Harp สักอันหนึ่งก็ได้นะครับ Skyward Harp ค่อนข้างเอา Universal ประมาณไหนเนี่ย ตัวของ The First Gaze Magic ก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าก็จะมีบางกรณีนะครับที่บอกว่าเอาตัวของอาวุธชิ้นนี้อาจจะดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับยกอย่างเช่นเราไปใส่ให้กับตัวของพี่ติ๊กนะครับในทีมที่เราเล่นเป็น 3 ไม้ หรือว่าเอาไปใส่ให้กับตัวของการยูที่เราเล่นเป็นปฏิกิริยา reverse melt เป็นต้นนะครับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็จะดีขึ้นมากว่าปกตินิดนึงเนาะอันนี้ผมพูดไว้นะครับเผื่อใครที่บอกว่าต้องการจะเปิดตัวของหอกประจำตัวของเจเล็กนะครับแต่ว่ากลัวจะหลุดตัวของธนูของลินนี่มา แล้วก็ไม่รู้จะเอาธนูลินนี่ไปให้ใครนะครับก็คือจริงๆแล้วเพื่อนๆจะเอาไปให้ตัวละคร scaling ATK คนไหนก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าสำหรับพี่ติ๊กกับการยูเนี่ยก็จะได้ประโยชน์เยอะขึ้นมาหน่อยส่วนอาวุธสีดาวในรอบนี้นะครับส่วนตัวพอจอมองว่าค่อนข้างแย่ในระดับหนึ่งนะครับดากอนเบนนะครับเอาจริงๆแล้วเพื่อนๆคงเห็นมาสักพักแล้วแหละนะครับตั้งแต่ตู้กาชา 4.0 มาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยหอกชิ้นนี้เรียกได้ว่า rerun บ่อยเกือบที่สุดแล้วนะครับหอกชิ้นนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหอกอันนึงที่ณปัจจุบัน value อาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับก็มีที่ใช้งานหลักๆอยู่ประมาณ 2 ที่เนาะก็คือฮูเต๋านะครับแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของไรเดนที่เล่นในทีมไฮเปอร์บลูมนะครับแต่ว่าที่ value สูงจริงๆ ก็จะมีแค่ในส่วนของทีมฮูเต๋าเท่านั้นแหละ เพราะว่าในส่วนของไรเดนเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเอามาใช้งานจริงๆ มันแค่ในส่วนของ EM เท่านั้นเนาะ นั่นหมายความว่าขอแค่ว่าคุณมีดากอนเบนขัด1นะครับไม่ต้องขัด 2 ขัด 3 ขึ้นไป หรือว่าการใช้งานอาวุธ EM ประเภทอื่นเนี่ยก็สามารถใช้งานแทน Dragon Bane ได้อีกเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้น value จริงๆก็จะไปอยู่ในทีมของฮูเต๋าเท่านั้นนะครับยิ่งสำหรับใครก็ตามที่เปิดโฮมาไปแล้วด้วยเนี่ยนะครับ Dragon Bane เรียกได้ว่าแทบจะนอนคลังเลยด้วยซ้ำเพราะงั้นก็อาจจะไม่ใช่หอกอะไรที่ดีมากมายนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นตัวของ Portable Power Saw นะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับตัวของออฟลองแจกเป็นเรื่องของค่าพลังชีวิตใช่ไหมแล้วก็ตัวของ perk อาวุธก็สรุปคร่าวๆก็คือเป็นเรื่องของการได้ EM เพิ่มเติมนั่นเองณปัจจุบันต้องบอกว่าอาวุธชิ้นนี้ยังไม่ค่อยมีใครสามารถใช้งานได้นะครับก็อาจจะมีในส่วนของเดย่ากับตัวของโดรินะครับที่หยิบอาวุธชิ้นนี้ไปใช้งานได้บ้างเพียงแต่ว่าสำหรับตัวของเดย่ากับโดริเนี่ยอาจจะอยากใช้อาวุธชิ้นอื่นมากกว่าเนาะโดริเองถ้าสมมติว่าคุณต้องการเรื่องของการ heal จริงๆอะไรแบบนี้คุณไปใส่เรื่องของดาบเฟโวนะครับแล้วก็ทำ HP ด้วย Artifact อะไรแบบนี้ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากกว่า หรือว่าในส่วนของการ trigger มาเฟืองเองการใส่อาวุธประเภท EM ไปเลย เพื่อทำให้เราสามารถ build EM ได้สูงๆเนี่ยก็ดีกว่าการใช้งานอาวุธชิ้นนี้เช่นเดียวกันเพราะงั้นก็เลยอาจจะไม่ได้คุ้มค่ามากมายนักอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Dog Hand Assistant นะครับอันนี้ ก็ณปัจจุบันมีที่ใช้งานอยู่ประมาณ 1-2 ที่นะครับก็คือจะมีนิโร่นะครับที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีเนาะเพราะว่าตัวนิโร่เองเนี่ยอาวุธประเภทดาบเล็กมันไม่ค่อยมีแจก HP เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับได้ดาบอันนี้มาก็สามารถทำ stat HP ให้กับตัวนิโร่ได้มากขึ้นเนาะแต่ว่าจริงๆก็ต้องการแค่ขัด1เท่านั้นนะครับขัดเยอะกว่านี้ไปโดยภาพรวมแล้วก็ไม่ได้ดีสำหรับนิโร่สักเท่าไหร่แล้วกับอีกตัวละครหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฟูรินะนะครับแต่ตัวของฟูรินะเองการใช้งานอาวุธประเภทคริหรือว่าอาวุธที่แจกค่าฟื้นฟูพลังงานเช่นตัวของเฟโวเนี่ยโดยภาพรวมแล้วอาจจะส่งผลที่ดีกว่าเนาะเพราะงั้นเอาจริงๆแล้วอาวุธชิ้นนี้ก็เลยค่อนข้างหาที่ใช้งานได้ยากใครที่ไม่ได้เปิดนิโร่เนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะนอนคลังอีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ f e l i n u s Warbow นะครับซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าตัวของอาวุธ f e l i n u s เนี่ยดีแค่ไหนนะครับมันแจกเรื่องของพลังงานให้เพื่อนร่วมทีมปั่นพลังงานให้เพื่อนร่วมทีมอะไรแบบนี้ยังไงซะมันก็ดีจริงไหมเพียงแต่ว่าสำหรับเมื่อเทียบกันเนาะระหว่างตัวของ f e l i n u s Warbow กับซีรีส์อื่นๆใช่ไหมครับเช่นตัวของ f e l i n u s Sword f e l i n u s Great Sword หรือว่าตัวของf e l i n u s Codex อะไรแบบนี้ต้องบอกว่าสำหรับ f e l i n u s Warbow เนี่ยโดยภาพรวมแล้ว value อาจจะค่อนข้างต่ำกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธแจกนะครับเวลาที่เพื่อนๆเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยอาวุธชิ้นนี้เพื่อนๆก็จะได้มาแบบฟรีๆเลยแล้วก็อาวุธชิ้นนี้ไม่ต้องการการขัดเกลาที่สูงมากนะครับมีแค่ขัดหนึ่งเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีมากๆแล้วการได้เพิ่มเติมมาเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเราเยอะเพราะว่าถ้าเราลองมานั่งนึกตัวละครนะครับที่เป็นตัวละครธนูแล้วก็สามารถใช้เฟลเนสได้มันจะมีใครบ้างใช่ไหมก็จะมีในส่วนของฟารุซานใช่ไหมครับซึ่งถ้าคุณไม่ได้เล่นตัวของวันเดอร์เลอร์ไม่ได้เล่นตัวของเซียวอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ใช้งานใช่ไหมครับตัวของโคเล่ใช่ไหมก็ใช้งานได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าณปัจจุบันมีตัวละครธาตุไม้ตัวอื่นเยอะมากๆแล้วมีทั้งหมอไปมีทั้งนาฮิดามีทั้งตัวละครอื่นทุกคนก็อาจจะไม่ได้หยิบโคเล่มาใช้งานกันขนาดนั้นใช่ไหมครับ เย่หลานโอเคนะปัจจุบันเฟโวยังใช้งานได้นะครับอันนี้ค่อนข้างดีเนาะ ตัวของโกโร่นะครับก็แน่นอนสามารถใช้งานได้เพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้เล่นโนเอลไม่ได้เล่นอิโต้ ก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้งานอีกเช่นเดียวกันจริงไหมหรือว่าจะเป็นตัวของเดียวหน้านะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันมีอาวุธที่โอเคกว่านะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Sacrificial Bow นะครับก็ทำให้จริงๆแล้วเพื่อนๆอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ Favonius กับตัวของเดียวหน้าก็ได้หรือว่าตัวของเวนตี้เองก็สามารถใช้ตัวของ Favonius ก็ได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าถ้าคุณมี Stinglet แล้ว Stinglet ให้ผลที่ดีกว่ามากๆนะครับเพราะโดยภาพรวมแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้มีตัวละครตัวไหนนะครับที่อยากมันใช้งานอาวุธ Favonius เยอะแยะอะไรกันขนาดนั้นเนาะดังนั้นก็เลยมีแค่ชิ้นเดียวก็เลยเพียงพอแล้วนั่นเองนะครับโดยภาพรวมสำหรับตู้กาชาในรอบนี้ส่วนตัวพอจอมองว่าดีเกือบทั้งหมดนะครับตัวอาวุธเรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าตัวละคร5ดาวเองก็เก่งทั้งคู่ใช่ไหมส่วนตัวละคร4ดาวเองเราก็ค่อนข้างอยากได้กลุ่มดาวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของลินเนตเองหรือว่าจะเป็นทั้งในส่วนของเซียงหลิงเองเพราะงั้นการเก็บกลุ่มดาวให้กับตัวละครพวกนี้ก็เลยค่อนข้างคุ้มค่าอยู่ประมาณหนึ่งนะครับส่วนตู้อาวุธนะครับก็ส่วนตัวพอจอมองว่าค่อนข้างเค็มนะครับก็อาวุธ5ดาวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละเพียงแต่ว่าอาวุธ4ดาวเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเกลือมากๆโอ้พอจอลืมพูดไปอาวุธชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับก็คือในส่วนของ Eye of Perception ใช่ไหมครับแต่ว่าหลายๆคนคงรู้แล้วแหละว่าอาวุธชิ้นนี้โดยภาพรวมแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้งานกันมากใช่ไหมเพราะงั้นโดยภาพรวมก็คิดซะว่าอาวุธในส่วนของ4ดาวเนี่ยมันค่อนข้างจะเค็มมากๆแล้วกันดังนั้นก็เหมือนที่อย่างที่ปจบอกทุกครั้งนะครับว่าในส่วนของอาวุธประจำตัวของตัวละครเนี่ยสำหรับเกม Genshin Impact เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นนะครับยิ่งตู้กาชามาลักษณะแบบนี้ด้วยเนี่ยนะครับยิ่งไม่ค่อยน่าเปิดเข้าไปใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่ไม่ได้รู้สึกว่าการที่ว่าตัวละครของเราต้องมานั่งใส่อาวุธแฟชั่นให้มันสวยสดงดงามอะไรมากมายอะไรแบบนี้ก็เปิดแค่ตัวละครพอนะครับแล้วก็เพชรที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ save ไปแล้วก็ไปเปิดในตัวละครในตู้ต่อไปได้เลยเราจะได้มีทางเลือกในการจัดทีมที่หลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าในวันพุธนี้นะครับพอจอมี test ตัวละครอย่างตัวของเจเล็กเนาะพอตัวละครออกมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพอจอมา live stream test ตัวละครให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ตอนนี้ยังสับสนอยู่เนาะดูคลิปนี้ก็ยังแบบว่างงอยู่ว่าจะเปิดเจเล็กดีไหมอะไรแบบนี้ก็รอพอจอ test ตัวละครแล้วก็ทำคลิปรีวิวออกมากันก่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าในคลิปหน้าพอจอจะคอนเทนต์มาฝากทุกคนอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ